แฟนผมเนี่ยฉีดยาคุมแบบเดือนต่อเดือนมาตอนนี้3 เดือนแล้วครับแต่ประจำเดือนมาไม่ปกติเลยอย่างเงี้ยมันปกติไหมตอนเนี้ยมีอาการอารมณ์แปรปรวนร่วมด้วยนะคะมีปวดหัวปวดคอด้วยค่ะคุณหมอแนะนำยังไงดีคะ
อืม ปวดหัวเนี่ยอาจจะเจอได้เพราะเป็นการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนผู้หญิงนะคะที่ร่างกายอาจจะปรับตัวอยู่นะแต่ว่า
อืม
ปวดคอหมอว่าไม่แน่ใจบางทีอาจจะต้องดูเรื่องของกล้ามเนื้อมีเรื่องปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมอยู่เดิมหรือเปล่ามันเลยทำให้อาการดูเป็นเยอะขึ้น
ค่ะ
ส่วนเรื่องรอบเดือนที่มาไม่สม่ำเสมอเนี่ยเจอได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่รังไข่พยายามปรับตัวที่จะรับรู้ว่าอ๋อมันมีฮอร์โมนจากข้างนอกเข้ามาคุมให้ระดับมันอยู่แบบนี้งั้นในช่วงแรกๆเนี่ยบางคนก็จะมี
อืม ค่ะ
spotting ได้นะคะหรือแบบก็คือประจำเดือนมากระปิดกระปอยหรือมาไม่สม่ำเสมอได้ในช่วงแรกๆนะมันอยู่ในช่วงที่รังไข่กำลังปรับตัวแหละก็ให้เวลาเขาหน่อยแต่ปกติหลัง3เดือนไปแล้วน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วหลัง6เดือนน่าจะเป็นปกติแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเลือดออกมามากเช่นแบบออกไปเป็นปริมาณมากออกนานเกินแบบ10วันอะไรเงี้ยก็ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าค่ะแล้วก็คือถ้าเกิดเป็นไมเกรนอยู่เดิมแล้วใช้ไปปุ๊บมีอาการปวดศีรษะเนี่ยลองปรึกษาคุณหมอดูอาจจะต้องเปลี่ยนชนิดของการคุมกำเนิดหรือว่าปริมาณฮอร์โมนที่ใช้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
รักคืออะไร